เดี๋ยววันนี้ครับแบงค์จะไปรีวิว Emporio Armani ครับ ต้องบอกว่าเป็นกรอบแว่นที่ผู้ชายนิยมมากเกือบจะที่สุดเลยครับสำหรับกรอบแว่นเนาะภาพลักษณ์จะเป็นแบบนี้ครับภาพลักษณ์จะเป็น business look นิดนึงครับนี่จะเป็นกรอบครึ่งจะเป็นกรอบเต็มและจะเป็นกรอบบางครับต้องบอกว่าผู้ชายเราแว่น 1 ตัวใช้ 2 ปี 3 ปี 5 ปี ต้องบอกอย่างนี้ว่าลูกค้าเข้ามาบอกผู้ใช้กี่ปีใช้ 3 ปีแล้ว 5 ปีแล้วกรอบเดิมเลนส์ใหม่ครับต้องบอกว่า Emporio Armani เขาจะได้ชื่อเรื่องของตรงนี้มาก แล้วก็จุดเด่นของเขาครับคือเป็นรูปนี้เลยเดี๋ยว insert ให้ดูนะครับ เป็นรูปอินทรีครับ ซึ่งตัวนี้นำเข้ามาจากสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ ตัวแรกครับ ต้องบอกว่าตัวแรกเป็นตัวที่ขาสปริงครับ Emporio Armani สวยมากตัวนี้นะครับ สวยมาก แล้วก็นี่ครับ ขาสปริง ตัวนี้นะครับ ไม่บีบขมับครับ ยืดหยุ่น แล้วก็กระชับครับ ได้เอกลักษณ์ Emporio Armani ตรงนี้ด้วยครับ ตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับ น้ำหนักเบาไม่กดจมูกครับ ต่อไปตัวที่ 2 ครับ อาจจะแตกต่างนิดนึงครับ ตัวนี้สำหรับคนที่แนะนำนะครับ มีแป้นจมูกแล้วก็กว้าง แบงค์แนะนำสำหรับคนที่ใส่ progressive ครับ มองไกล มองกลาง และมองใกล้ได้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะกระชับครับ ตรงนี้กระชับไม่กดจมูกครับ แล้วก็มุมมองกว้างไม่เห็นกรอบครับ ตัวนี้สวยมากเลยครับ ข้างๆก็จะเป็น Emporio Armani นะครับ นี่ครับ นี่เลย ตัวที่ 3 ครับสำหรับคนที่แบบไม่เคยใส่ใหญ่มาก่อน ไม่เคยใส่เล็กมาก่อน แต่เป็นใส่แบบ business look ที่เป็นกรอบครึ่งครับ 3 ตัวนี้ตัวนี้สบายสุดครับ ด้วยตรงนี้เขาไม่ได้บีบเนาะหลังหูพอดีครับ แล้วก็ด้านหน้าครับ ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันไม่ขยับสำหรับคนที่รูปหน้ากว้างตัวนี้ก็ใส่ได้นะครับ ต่อไปครับตัวที่ 4 แบงค์เพิ่งเห็นว่ามันมาใหม่ คือตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวขาที่โค้งขาทองครับ แล้วก็มีแป้นจมูกครับแบงค์ใส่ให้ดู โอ้ใส่สบาย ไม่บีบตรงนี้ล็อกข้างหลังไว้ครับ แล้วก็ด้านหน้าอันนี้แบงค์ยังไม่เคยใส่นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ Emporio Armani ครับ เป็นทรง Clubmaster นั่นเองครับ และตัวที่ 5 ครับ ต้องบอกว่าตัวนี้อยู่กับแบงค์มาหลายปีและเป็น best seller ที่สุดของทาง Emporio Armani ครับเขาจะมีdetail ด้านข้างตัวนี้ครับ เป็นรูปนกอินทรีแล้วก็ด้านข้างครับ เป็นเขาเรียกว่า GR90 ครับ ตัวนี้เลย เป็นทรงหยดน้ำใครที่ไม่อยากได้ทรงเหลี่ยมนะครับ ทรงหยดน้ำก็น่าสนใจนะครับตัวนี้ต่อไปครับจะเป็นกรอบบางครับ Emporio Armani หลังๆเนี่ยในปีนี้นะครับจะออกเป็นกรอบบางเยอะมากๆ แล้วก็ขาครับค่อนข้างสวยมากนี่เดี๋ยวผมให้ดู อันนี้เรียกว่าทรงคัพเค้กครับ คัพเค้กคือทรงไม่กลมมากไม่เหลี่ยมมาก ก็จะมีรอยตัดตรงนี้สำหรับผู้ชายทำให้แบบเราดูหน้าเล็กลง หรือว่าดูโปร่งขึ้นดูใสขึ้นนั่นเองครับตัวนี้Emporio Armani ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าวัสดุเขาค่อนข้างแข็งแรงมาก แล้วก็ด้วยการใส่แว่นของเขาอะครับมันได้อีกลุคนึงได้ลุค business look อีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองครับตัวนี้ตัวต่อไปครับก็ยังเป็นกรอบบางอยู่ จะเล็กลงมาหน่อยแต่สีเนี่ยครับขาเขาจะมีรายละเอียดเป็นกลมๆ Emporio Armani ครับเป็นรูปนกแบบนี้เลย ทรงครับเป็นหกเหลี่ยม ต้องบอกว่าทรงนี้เป็นทรงที่ลูกค้าผู้ชายฮิตกันเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Gucci ไม่ว่าจะเป็นEmporio Armani ครับหรือ Ray-Ban ต้องบอกว่า Emporio Armani ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลยครับนี่ครับ ต่อไปครับแบงค์จะพาไปดูกรอบหนา 3 รุ่นครับที่บอกเลยว่าลูกค้าตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบเฮ้ยอยากได้กรอบเต็มไม่ได้อยากได้กรอบครึ่ง ข้างๆเป็น Emporio Armani ครับเมื่อก่อนครับ Emporio เขาไม่ค่อยได้ใส่พวกแป้นจมูกมาครับเพราะว่ามันเป็นโซนแบบยุโรปเนาะเขาจมูกโด่งๆอยู่แล้วแต่เราครับเป็นโซนเอเชียเราต้องมีจมูกตรงนี้โอ้สบายมาก 1 คือเขากว้าง 2 คือจมูกเขา balance 3 คือตรงนี้เขาไม่บีบเกินไปสวยมากเลยครับต่อไปครับตัวนี้ครับคล้ายๆรุ่นเดียวกันเนาะคล้ายๆรุ่นเดียวกันแต่เป็นสีดำส้มครับดำส้มนี่ครับทรง basic ใครที่แบบอยากใส่ทุกวันใส่แต่งตัวได้ทุกวันครับตัวนี้ตอบโจทย์มากเลยครับถ้าใครสนใจตัวไหนนะครับก็แคปแล้วก็ถามแอดมินได้เลยนะครับนี่ครับ ต้องบอกว่าถ้าแบงค์เลือกเนาะถ้าแบงค์เลือกต้องบอกอย่างนี้ครับว่าตัวนี้เลยครับแบงค์ชอบสีเขียวเหนียวซับครับตัวนี้นี่เลยครับใส่สบายที่สุดครับมีแป้นจมูกมีการรองรับการมอง progressive ค่อนข้างดีมากๆเลยครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สอบถามมาใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ